I was shadow dances on the dark.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องเอ็มบาลิว Channel กันอีกเช่นเคย วันนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดผจญภัยนะครับ Minecraft ยุคกลาง โอ้ยพูดผิด <laughs> เห็นไหม ติด Minecraft ยุคกลางเกินไปแล้วแต่ตอนนี้ก็เสียไปแล้วก็ไม่เป็นไรปล่อยวางซะ อยู่กับซีรีส์ Minecraft ผจญภัย Minecraft Classic แล้วก็ซอมบี้นะครับ ยังไม่ได้เอา mod ซอมบี้ออกนะครับใน part นี้น่าจะเป็น part หน้าเพราะว่าเราไม่เหมาะกับ mod ซอมบี้เท่าไหร่แล้วมันยังไม่ถูกอะไรกับเราสักเท่าไหร่นะถ้าพร้อมเราไปอยู่ในเกมกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราเข้ามาสู่การ Minecraft ของเรากันต่อในวันนี้ผมว่าจะแบบทำการอัปเกรดบ้านโดยการเดี๋ยวลงเหมืองไปแบบ เอาอะไรสักนิดนึงก่อน นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอันดี เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอไปเอาหินก่อนแป๊บเดียว ผมได้เช็คแล้วว่าในกล่องของเราไม่น่าจะต้องใช้อะไรเยอะ เดี๋ยวผมตั้งแบบ furnace ไว้ที่นี่ก่อน ก็ไม่คงน่าจะเป็นไรนะมั้ง ก็น่าจะแบบต้องตั้ง furnace ไว้สักแป๊บหนึ่งอะปึ๊บ แล้วก็เผาเนื้อสัตว์ไป พอปริมาณก่อน แล้วเก็บอุปกรณ์สักนิดนึง แล้วก็ค่อยลงถ้ำไปเอาเบอร์รี่อะไรไว้ตรงนี้แหละ อุปกรณ์สร้างบ้านเอาไว้ในนี้ก่อน หินเอามา โกทองเอาไว้ อุปกรณ์เบอร์รี่อะไรปะ น่าจะพร้อมแล้วแหละ ไปลงถ้ำก่อน ชึบ อันนี้เราใน part ก่อนเรา ได้ว่าเราจะแบบทำการแบบอันนี้ ในการลงเหมืองใช่ไหมนี่ไง ก็ลงอยู่ ขุดไปก่อน น่าจะแบบดีในค่ำคืนที่3ของเราใน episode ที่3นี้ เราจะลงเอาหินแค่แป๊บเดียว ถ้า พร้อมแล้วเราขอรีไปตอนที่แบบขุดหินเสร็จกันเลยนะครับ เราได้มา ทำการไปขุด sand ออกตรงนี้ ซึบ ขุดออกไปเลย ซึบพอขุดออกอย่างนี้แล้วเราก็ จะทำการ ต่อมาตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บนี่ ต่อได้แล้วเอาไม้ออกตรงนี้ ชึบ เอาไม้ออกเก็บไม้ด้วยเก็บไม้ปึ๊บ อันนี้กดย่ออยู่ทำไม เอาหินต่อไปเลย เอาหินต่อบริเวณที่เราครั้งก่อนเราทำไว้แบบ ผิดพลาด อันนี้ไม้น่าจะแบบเอาออกไหมเอาออกไปเลย แล้วพอจะเอา seed แบบมาทำเป็นฟาร์มข้าวด้วยนะเราจะได้แบบมีพืชกินแบบไม่จำกัดการ จึ๊บ เฮ้ยมันน่าจะค่ำแล้ว เดี๋ยวผมจะ craft เป็น เดี๋ยว crafting table เราไปไหน crafting table เรียบร้อยเจริญพรหายไปเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรเราสามารถ craft ใหม่ได้ น่าจะแบบมีคนต้องถามนะว่าแบบ crafting table เยอะๆนะเอาไปไว้ไหนกันหมด ก็ขอตอบว่าหายไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ว่าจะ craft อะไรนะ เดี๋ยวนอนก่อน ค่ำคืนนี้เรานอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่าแบบอะไรกันใหม่เยอะ อ่ะเอาตรงนี้มา cobblestone มาทำเป็น บันไดที่ทำจาก cobblestone น่าจะต้องทำมาเยอะชึบชึบ ได้เท่าไหนได้เท่านี้อ่ะได้เท่านี้ก็เอาไปก่อน ตกแต่งบริเวณที่ นี่อ่ะ ได้แล้วแหละมั้ง ชึบอัน ยังไงอะ ตรงเนี้ยก็ไม่อยากให้มันเสียเปล่าปะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะ ดูดีขึ้นไหม ผมว่าผมชอบอยู่นะมันดูสวยพรมมันทำจากอะไรวะพรมปูอะเดี๋ยวดูก่อน พรมที่ใช้ปูอะ พรมที่ใช้ปูทำจากอะไร อึบอันนี้ก็จะเป็นเหมืองเราจะไว้ภายในบ้านอันนี้ขุดก่อน ชึบเตียงนอนเราเอามาใหม่ ซีเตียงนอนมาใหม่ซีมาตั้งไว้ที่ตรง ไหนดีตรงนี้ได้ไหม มันคงจะเกิดอยู่แหละที่นี่ นี่ก็จะเป็นบ้านของเรา เดี๋ยวขอแบบ เราจะขึ้นไปตรงนี้ เดี๋ยวขอขุดก่อน อ่ะขึ้นตรงนี้มา เอา cobblestone มาตรงนี้ชึบ ตั้งแล้วก็น่าจะแบบ แค่นี้แล้วก็แบบเอาไม้มาปูเป็นแบบหลังคาบ้าน หลังคาบ้านเหรอเดี๋ยว เขาออกมาตัดไม้ซะก่อน ตัดไม้เราน่าจะใช้ไม้แค่นิดเดียวหรอมั้ง ไม่ได้ใช้เยอะเดี๋ยวขุดไปก่อน ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวถ้าต้องใช้เยอะอะไรเดี๋ยวค่อยว่าอีกที ตรงนี้มี sugar cane มีวัวตรงนี้ฆ่ามันด้วย เผื่อมันแบบ drop หนังที่เราแบบได้ใช้ด้วยเพราะว่ามันต้องใช้จริงๆ อันนี้ถ้าผมว่าแบบไม่จำเป็นอัน sugar cane ตรงนี้ไว้ดีแล้ว อันนี้ผมว่าไม่สำหรับเราผมว่าไม่จำเป็นที่ต้องมีอยู่ตรงนี้เลย จึ๊บจึ๊บ ระหว่างนี้เราจะขุดตรงนี้เนี่ยเพื่อหา seed ก่อน จึ๊บ ขุด seed เพื่อหาอุ้ยตอนนี้ผมนอกเรื่องแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปตัดไม้ต่อเราสามารถนอนได้ตลอดเวลา ตอนนี้ผมไม่กลัวแล้วซอมบี้ part เนี้ย part ก่อนที่น่าจะ lag ก็เพราะว่าแบบน่าจะแบบ mod ซอมบี้เยอะนี่แหละ ตรงนี้มีคนขายแล้วมาดูที่เขาขายอะไร เขาขายเป็น tomato แล้วก็ เป็นพวก สาหร่ายเป็น kelp ช่างเขาครับเขาขายของที่แบบไม่ดีต่อเราอยู่แล้ว น่าจะแบบเว้ยนี่ต้นโกโก้ทุกคน อุ้ย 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 ได้เนื้อซอมบี้มาหนึ่ง แล้วก็ขุดต่อไปเลย ตอนนี้ดาบโค เอ้ย pickaxe โคเรากำลังจะพังแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ไป เอ้ย ไม่ใช่ขวานโคเรากำลังจะพังแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ไปทำ ขวานโคเพิ่ม เดี๋ยวเราพยายามกำจัดน้องวัวก่อน อาหารช่วงแรกๆเราก็ต้องใช้นะ เรียบร้อยน้องโคตาย อุ้ยตรงนี้มีไก่ เดี๋ยวมานี่เลยเจ้าไก่ เราจะทำฟาร์ม ไก่ที่บ้านเรา ลากเจ้าไก่นี่มา มานี่เลยไก่ ไก่ ไก่ ไก่มานี่ มานี่ขอร้องเถอะไก่ มานี่ เราจะให้มันอยู่ที่ไหนก่อน ที่นี่แล้วก็ ถือซีดไว้ มานี่ก่อน ขึ้นตามมา มานี่เจ้าไก่ โอเค มานี่ มานี่เลย แล้วเราขออนุญาตดันเจ้าลงไปในบ้านเรานะ โอเค ตอนนี้เจ้าไก่ก็จะแบบเป็นผู้โชคร้ายที่ติดเข้าไปในบ้านเรา ไม่ได้เรียกว่าผู้โชคร้าย ผู้โชคดีดีกว่า เพราะว่าเราจะทำฟาร์มไก่ เอ้ย ฟาร์มไข่สิ เราไม่ได้จะเอาเนื้อน้อง ไข่จากน้องจะแบบมีคุณค่าในเรากับเรามาก เฮ้ย ดูแบบเกะกะลูกตามาก เดี๋ยวเราเกะกะตาเรา เราจะสังหารพิพากษาผู้ที่ทำให้เราปวดตา อย่างเช่นพวกเจ้า ตายซะ เจ้าดอบเชือกใช่ไหม อันนี้พ่อค้าพเนจรดูเหมือนเขาจะขายแพงให้เราขึ้น ใช่ด้วย เจ้าเนี่ย ไม่ได้ขายของดีแล้วก็เกะกะตายไปเลย นี่แน่ ดูเหมือนว่าน่าจะมืดแล้ว เดี๋ยวเรานอนได้ไหม ตอนนี้มันเกิดแบบ พายุฝน มันยังไม่เขามันขึ้นว่ายังไม่ดึก เอ้ยให้มันเข้าไปก่อนมันหลบฝนสัญชาตญาณมันก็อย่างนี้แหละ เขาบอกว่าแบบน่าจะ monster spawn ได้ด้วยมั้ง เดี๋ยวระหว่างฝนตกเนี่ยเราจะแบบ ทำหลังคาบ้านก่อนโดยการนำไม้ที่เราตัดมา45บล็อกเนี่ย เยอะๆเนี่ยมา craft เป็นไม้ก่อน craft ให้หมดเลยนะ ยังไงเราก็จะไม่ได้ใช้ไม้ปกติอยู่แล้วเราก็ต้องใช้ ไม้ที่ทำจาก ไม้ที่แบบ craft ออกมาแล้วอ่ะเพราะว่าไม้บล็อกหนึ่งอ่ะมัน drop 4อันเลยนะ แค่นี้ก่อนแล้วก็น่าจะทำเป็น ตอนแรกจะทำเป็นยังไงเดี๋ยวคิดก่อน ทำเป็น อันนี้มาก่อนบันได บันไดมานี่ก่อน ปึ๊บมาบันไดมานี่แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เอาบันไดมากับบล็อกมา เราน่าจะต้องใช้บล็อกไม้เนี่ย มาปิดเป็นอีกชั้นหนึ่งก่อนปิดก่อนเลยเริ่ม ได้แล้วนะ ก็เอาแบบเป็น อย่างนี้ นี่ไม่ใช่สิ โอ้ยผิดแล้วผิดแล้ว เราจะให้มันแบบตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะอันเนี้ยเราจะให้มันหันหน้าแบบออกยังไงดี หันหน้าออกแบบอย่างนี้อ่ะอย่างนี้เลย อย่างนี้อ่ะมาเลย กลัวตกมากเลยอย่างนี้ เอาไม่เอาดิทุบทุบ ทุบมา อย่างนี้ วิ่งมา ครับเป็นบันไดเพิ่มบันไดเพิ่มมาเลยเยอะๆ มาเลย แล้วตอนนี้เราทำถึงตรงนั้นมันได้อยู่นะตรงนั้นน่ะ มันน่าจะแบบเหลือช่องว่างนิดเดียวแต่เราค่อยไปเติมต่อเอา โอ้ย พลาดอีกแล้วไม่เป็นไรเราไม่แคร์ เราจะไม่ panic กับพวกนี้แน่นอน ชึบ อ่ะไม่ถึงอีก มาเลย นะยอด ยัง ไม้เหลือ21บล็อกทันได้ อีกเยอะเลย เราน่าจะต้องใช้บันไดอีกแค่แป๊บเดียวแล้วเราจะได้ต่อแบบเป็นบ้านเราด้วย เอาบันไดมาขนาดนี้เลย มามันต้องใช้เยอะจริงๆนะบันได23พอเถอะ22เนี่ย ตกอีกแล้วไม่เป็นไร ขึ้นใหม่แล้วค่อยมาแบบ แก้ตรงที่มันเป็นอันเนี้ย อึบ3อึบตอนนี้เราก็แบบได้ทำการเสร็จแล้วเราจะแบบไปเติมบล็อกให้แบบบ้านของเรา แล้วตรงไหนที่แบบแก้ไว้เราก็จะไปทุบออกให้หมด อย่างเช่นตรงนี้ ทุบ ทุบเหลือบันไดตั้งอีก17ไม่เป็นไรปิด ระหว่างนี้ต้องคราฟท็อตไว้เพราะว่า จริงๆเร่งด่วนเดี๋ยวเราเอา เฮ้ยทุกคนเราได้เนื้อแล้วเอาอันนี้เราออกมา ครับเป็น stick เรามีเยอะ ใช่ เฮ้ยเรามีอันนี้ด้วยว่าเอาอะไรไปทำเป็นอันนี้วะ สามารถเอานำนี้ไปทำเป็น ใยแมงมุมได้ เมื่อกี้เราเอา torch ใช่ไหม เอา stick ใส่ก็จะเป็น torch เอา torch มาเยอะๆเลย 23พอ ปิดเลย ตอนนี้ก็คือปิด ได้อยู่ เราต้องออกไปตัดไม้เพิ่มไหมนี่ ตรงนี้ก็คือปักท็อกตรงไหนที่มันมืดเราจะไม่แบบ มีการ spawn monster บ้านแน่นอน โอเค ออกไปตัดไม้เพิ่มกัน ชึบ โอ้ยเจ้าไก่ออกมาได้ไง เฮ้ย จับไก่มาแบบใช้ seed ให้มันกินแต่ตอนช่วงนี้เราไม่ทำให้มันได้ seed แน่ ขุดไปเลย ขุดไปเลย ไม้ใกล้เสร็จแล้วทุกคน ขุดไว้ ขุดไว้ เราจะทำแบบเป็น เขาเรียกว่าฟาร์มของข้าว เราต้องใช้ไม้แบบเยอะมากเลยนะ ถางป่าเลยนะ ทั้งทำบ้านแล้วก็ทำฟาร์มอีก เยอะแยะไม่หมด แล้วตรงไหนที่มันใกล้บ้านเราจะถางมันออกให้หมดก่อน ชึบมาเลย ปิด เรา เมื่อกี้มันพังใช่ไหม พังก็ทำใหม่ได้สิ เรามีโคร เดี๋ยวแค่ทำอย่างนี้ เดี๋ยวมานี่ ทำอย่างนี้ แล้วก็เอาขวานมาอย่างนี้ มานี่ มานี่ เล่ แล้วก็ได้ขวานแล้วครับเองเลย นักเลงพอ ได้แล้วปุ๊บ มาปิด เหมือนเราว่าจะลงพันนี่แหละ แต่ไม่น่าใช่ จะทำทีละอย่างนะทุกคน วันนี้คือทำฟาร์มข้าว ฟาร์มข้าว อ่ะ ได้มาแล้ว ทำไงต่อ โอ้ติด วัว ไม่เป็นไรฆ่าไปเลย ขอโทษนะเจ้าวัว เราว่าน่าจะทำฟาร์มเจ้าในอนาคต เราน่าจะแบบยังไม่ต้องการเจ้าในเวลานี้ เราขาดแคลนอาหารเบื้องต้น เรายังไม่ต้องได้กินผัก ถ้าเรายังไม่มีฟาร์ม เราก็แบบใช้การทำพวกนี้ไปก่อน ไม้เรา29ก้อนแล้วพอแล้ว เอามาเยอะอะไรเยอะ เราต้องหาทำฟาร์มตรงที่มีดิน แต่ตรงนี้มันเป็นทราย ทรายเนี่ยทุกคนบ้านเราเป็นพื้นทรายแล้วเราจะแก้อยู่ ให้มันเป็นพื้นหิน อันนี้ได้รองเท้าแล้วเหรอไม่เอา ไม่อยากได้รองเท้าจากเนื้อสัตว์มันดูแบบ เหมือนคนอะไรไม่มีอะไรเกิน 12 คงพอ เติมเลยเริ่ม อ่ะตอนนี้ไม้เราก็ได้ทำการหมดเป็นที่เรียบร้อย ไม่เป็นไรเรายังมีไม้เยอะครับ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 มา และก็ไปเติมต่อลุย ต่อลุย ไป ตอนนี้เราก็ได้ทำการต่อเติมบ้านเสร็จแล้ว แล้วมันก็มืดมากเดี๋ยวต้องรีบหาสิ่งมาแปะอย่างนี้ ให้ดูสว่างยิ่งขึ้น โอเค ตอนนี้บ้านเราก็ทำการเสร็จแล้วเป็นที่สวยงามนะครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราไปทำฟาร์มต่อเลย ฟาร์มข้าวนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาจากไหน เราต้องเริ่มคิดก่อนนะ เรามีเหล็กไหมวะ เดี๋ยวไปดูเหล็กก่อน เราจะคราฟเป็นถังน้ำ เรายังไม่มีเหล็กเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเรามีเหล็กไหม ไม่มีเหล็ก อะ ไม่มีเหล็กแต่เรามี ใช่ครับ เรามีดิน แล้วไม่ต้องถามผมว่าผมจะทำอะไร ใช่ครับ ผมจะทำฟาร์มจากข้างนอก แต่ก่อนจะทำฟาร์ม เดี๋ยวเราขอนอนก่อน บุย อ้าว ยังไม่เนส ยังไม่ night เหรอเนี่ย ยังไม่ night ไม่เป็นไร ทำไปก่อนแป๊บนึง เราขอบอกแล้วจะทำโครงแบบอย่างเงี้ย เป็นที่ต่อชึบชึบไปอะ ทุกคนคิดภาพออกไหมน่าจะดี แล้ว เดี๋ยวเราทำฟาร์มข้าวเสร็จแล้วก็จะทำการปิด episode เลยนะทุกคน อ่ะ เช้ามาแล้ว ทำการนำดินมา ทำเป็นนี้ ชึบชึบ ที่พรวนครับยังไงวะที่พรวนไหม ที่พรวน โอเค เก็ตแล้ว นำนี่มาแล้วก็นำมาใส่นี่แล้วก็ นำโคมาแล้วก็นำโคมาปุ๊บได้แล้ว ที่ควรโพหนึ่งอันมาเลย แล้วก็ไปพรวนเลยนะทุกคน แล้วก็พรวนเพื่อเป็น <laughs> ตกน้ำ ตกน้ำผายพันธุ์นะครับ แล้วก็ไปทำการขุดดินมาเพิ่ม ผมจำได้ว่าเจอดินอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวขอเวลาขุดดินก่อนแป๊บนึง เริ่มขุดดินได้เลยครับ เฮ้ย ลงมาขุดดินแต่เจอทองนะครับทุกคนเอาอย่างนี้ก็ขุดทองไปเลยขุดทองเลยทุกคนปึ๊บ นะครับเราทำการลงไปแล้วเราได้ทองขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะเผาทอง เพื่อเอาทองกันนะครับว่าเราจะได้ ทองไปทำอะไรทำสิ่งที่เรียกว่าแถวอีกแถวหนึ่ง มานี่ แล้วนะครับทุกคน อย่าลืมที่จะพรวนครับทุกคนเราทำมา ปื้อพรวนไปเลย พรวนอย่างนี้เลยนะครับ ครบแล้ว นี่ครับข้าวที่เรามีครับ5อันเดี๋ยวเราจะไปหาซีดมา ปลูกไปเลยครับแถวแรก ปลูกไปปลูกไป ปลูกไปปลูก ปลูกปลูกตอนนี้ผมก็ มีฟาร์มข้าวนิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมขอไปทำการ หาข้าวก่อนแป๊บเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บมาได้แล้ว แล้วก็ปลูกไปเลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 แล้วก็ครบแล้วนี่ครับ สำหรับ episode นี้ผมว่าน่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้แล้วครับเราได้ทำการทำฟาร์มข้าวแล้วก็ต่อเติมบ้านของเราให้มันเสร็จนะครับ แล้วสำหรับ episode นี้ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอ
I will shadow dancers on the dark.